ฮัลโหลขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปเรื่องนี้แล้วก็ยังเกม Speed Drifter สำหรับหัวข้อในวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเจาะลึกถึงระบบการสอบใบขับขี่ แน่นอนว่าระบบนี้เนี่ยเป็นระบบที่ทุกคนเนี่ยจำเป็นจะต้องสอบให้ผ่านเพื่อให้เราเนี่ยสามารถปลดล็อกแล้วก็การใช้งานโหมดต่างๆได้ โดยในวันนี้ผมจะมาเจาะลึกถึงรายละเอียดปลีกย่อยที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมองข้ามไปสำหรับทางด้านของตัวใบขับขี่อันนี้นะ ในส่วนของระบบใบขับขี่ผมเราจะสามารถปลดล็อกการสอบได้ทุกๆ 10 เลเวล ใบแรกครับผมก็คือใบสีเขียวนักแข่งฝึกหัด เราจะสามารถปลดล็อกได้ตั้งแต่ตอนที่เราเนี่ยเริ่มเข้าเกมเลย โดยทางตรงเกมเนี่ยจะบังคับให้เราเนี่ยทำการฝึกหัดก่อนเป็นอันดับแรกเพื่อปลดล็อกสนามเริ่มต้น ใบที่2ครับผมนักแข่งมือสมัครเล่นก็จะปลดล็อกได้ตอนที่เราเนี่ยเลเวล10 ใบที่3สีม่วงนักแข่งมืออาชีพก็จะปลดล็อกตอนที่เราเนี่ยเลเวล20ใบสุดท้ายผมสีทองก็จะปลดล็อกตอนที่เราเนี่ยอยู่เลเวล30 เป็นนักแข่งระดับโปร เมื่อเราทำการแข่งขันเสร็จหรือว่าปลดล็อกของใบฝึกขับขี่เรียบร้อยแล้วผมในแต่ละโหมดก็จะเป็นการปลดล็อกความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นรวมถึงทางด้านของตัวด่านใหม่เพิ่มขึ้น อย่างเช่นนักแข่งฝึกหัดนะผม ก็จะเป็นการปลดล็อก channel ใหม่เป็นการปลดล็อกสนามแข่งที่เป็นระดับ1ดาวถึง2ดาว สำหรับใบขับขี่นักแข่งมือสมัครเล่นผมเมื่อเราปลดล็อกแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราแนวสามารถปลดล็อกในส่วนของ skill ได้เดี๋ยวผมจะพูดในอีกส่วนหนึ่งนั่นเองเนาะ ในส่วนของสนามแข่งของผมก็จะปลดล็อกในระดับ3ดาวแล้วก็4ดาวตามลำดับ ใบขับขี่ระดับมืออาชีพผมเมื่อเราปลดล็อกแล้วก็จะเป็นการปลดล็อก skill เหมือนเดิมแล้วก็ปลดล็อกห้องแชทแล้วก็ห้องแข่งระดับมืออาชีพ แล้วก็จะปลดล็อกสนามผมที่อยู่ในระดับ5ดาวถึง6ดาว แล้วก็อย่างสุดท้ายผมนักแข่งระดับโปรอันนี้แน่นอนว่าจะปลดล็อกด่านพิเศษที่เป็นระดับ6ดาวถึง7ดาวขึ้นมาแล้วก็ด่านใหม่ๆที่จะมาในอนาคตที่เป็นเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยก็จะเป็นระดับ8ดาวถ้าเกิดว่าข้อมูลไม่ผิดนั่นเองนะ โดยสิ่งที่ต้องระวังผมเมื่อเราเนี่ยทำการปลดล็อกแล้วเวลาเราเลือก Classical Mode หรือว่าการเล่นโหมดทั่วไปเนี่ยเราจะไม่สามารถเลือกระดับที่ต่ำกว่าระดับขับขี่ได้อย่างเช่นในกรณีนี้ผมสอบใบขับขี่ระดับโปรผ่านแล้วใช่ไหมผมก็จะไม่สามารถเล่นใบขับขี่ระดับมืออาชีพแล้วก็มือใหม่ได้เพราะเนื่องจากว่าเลเวลผมเนี่ยสูงเกินไปแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระดับมืออาชีพเนี่ยยังพอสามารถเล่นได้นะแต่ถ้าเกิดว่าผมผ่านระดับสูงสุดที่เป็นเลเวล40แล้วเนี่ยผมก็จะไม่สามารถเล่นระดับมืออาชีพได้นั่นเองก็ต้องระวังให้มากๆผมสำหรับคนที่อยากจะกักเล่นด่านเอาไว้นั่นเองเนาะ และเมื่อเราเนี่ยทำการสอบใบขับขี่ผ่านในแต่ละระดับแล้วผมไม่ว่าจะเป็นมือสมัครเล่นมืออาชีพระดับโปรหรือว่าระดับแข่งระดับสูงสุดก็จะเป็นการปลดล็อก skill ติดตัวของตัวละครผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวความเร็วของรถ ทางด้านของเพิ่มความเร็วรถ ในส่วนของ Entrance ในส่วนของ Nitro แล้วก็ในส่วนของ EXP แล้วก็ Gold ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะอะไรผมสำหรับคนเล่นใหม่ในช่วงแรกเนี่ย ในส่วนของการเพิ่มความเร็วสูงสุดของตัวรถเนี่ยกับทางด้านของตัว EXP แล้วก็ Gold เนี่ยค่อนข้างสำคัญมาก เพราะว่าไอ้ส่วนนี้ 2 อย่างนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบในกรณีที่เราเนี่ยแข่งขัน ในส่วนของ Gold ผมจะเร่งทำให้เราเนี่ยสามารถได้รับ EXP มากขึ้นแล้วก็เงินมากขึ้น เพราะว่าในการอัพแต่ละครั้งเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ทางด้านของตัวค่า Gold ในการอัปเกรด แต่ในกรณีที่เรามีโกไม่พอผมเราก็สามารถใช้ทางด้านของตัวเพชรในการซื้อแล้วก็อัปเกรดได้เหมือนกัน โดยคลิปในวันนี้ผมจะมาเจาะลึกเทคนิคในการสอบใบขับขี่ให้ผ่านในแต่ละระดับครับผมก็จะมีทางด้านของมือสมัครเล่น ทางด้านของนักแข่งมืออาชีพ แล้วก็อันสุดท้ายที่คนส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาในการเล่นกันนะผมก็คือการแข่งขันในระดับโปร ว่าการสอบในแต่ละระดับครับผมมันจะมีเทคนิคอะไรบ้างในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านด่านได้ง่ายและก็สบายๆนั่นเอง
สอบแบบจับเวลา
มาดูอันแรกกันก่อนนะผมก็คือการสอบในระดับของมือสมัครเล่นสำหรับการสอบอันนี้ผมเขาจะต้องการให้เราเนี่ยเน้นในการควบคุมตัวรถให้เราเนี่ยสามารถที่จะเร่งทางด้านของตัวรถตอนที่เราเนี่ยเข้าโค้งซ้ายเข้าโค้งขวา
สำหรับใบขับขี่นักแข่งมือสมัครเล่นการสอบนี้จะวัดการใช้ความเร่งความเร็วและเข้าเส้นชัยภายในเวลาที่กำหนด
แล้วก็การเข้าโค้งตามปกติ เพราะว่าทางด้านของตัวการสอบสี่อันนี้ผมเขามีตัวทางด้านของตัวเกจ warp ให้แล้ว หรือก็คือ gauge speed ให้แล้ว สิ่งที่เราต้องทำผมง่ายมาก เพียงแค่วิ่งไปตามไทม์ไลน์ของทางด้านตัว gauge speed แล้วก็ gauge jump พวกนี้ผมทำอย่างนี้ไปเรื่อยผมจนเราเนี่ยจบการแข่งขันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านด่านง่าย แต่เกิดว่าใครที่เจอจุด jump เนี่ยผมก็แนะนำว่าพยายาม jump สักนิดนึงก็ได้ผมเพราะว่าเวลาที่เรา jump เนี่ยเราจะได้รับทางด้านของตัว Air Boost แล้วก็ Landing Boost ซึ่งจะส่งผลต่อความเร็วทำให้คนเล่นเนี่ยสามารถที่จะผ่านได้อย่างง่ายดาย ในส่วนของการสอบวันนี้ผมการใช้เทคนิคในการ drift อะไรพวกนี้เนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้มากก็ได้ผมเพราะว่าโดยส่วนมากเนี่ย แค่เข้าทางด้านของตัว timeline warp ของความเร็ว speed เนี่ยมันก็สามารถที่จะจบด่านดีๆ แต่ที่สำคัญคือ อย่าลืมที่จะประคองตัวรถให้ดีๆ ผมพยายามเข้า gate warp ให้ได้ทุก gauge ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถจบสอบผ่านได้แบบง่ายๆแบบ easy easy
แข่งแชมป์การแบบจับเวลา
การสอบอันที่ 2ของผมก็คือการสอบแบบมืออาชีพ
สำหรับใบขับขี่นักแข่งมืออาชีพ การสอบนี้จะวัดการดริฟต์เข้าเส้น
สำหรับการสอบวันนี้ผมหลักการก็มันจะเริ่มมีเทคนิคในการ drift มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ
ความเร็วพร้อมทั้งเข้าเส้นชัยภายในเวลาที่กำหนด
Double Boost การ Snap Boost แล้วก็การกด CWW หรือว่า WCW ก็ขึ้นอยู่กับว่าการใช้งาน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ย ในช่วงจังหวะที่เราเนี่ยเข้าทางตรงอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้เรากดทางด้านของตัว CWW เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มความเร็วได้ โดยเทคนิคในการเล่นในการสอบผ่านก็คือ ทุกๆโค้งครับผมให้เราเนี่ยทำการกดทางด้านของตัว nitro แล้วในช่วงไหนที่เราเนี่ยสามารถ drift เก็บ nitro ได้เนี่ยก็เก็บเอาไว้เยอะๆเลยผมใช้ในจังหวะที่เราเนี่ยเข้าสู่ช่วงเส้นตรงก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำเวลาได้ดีในการลงในโหมดนี้ สิ่งที่ต้องระวังในโหมดนี้ผมตอนช่วงแรกๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรผมแต่ปัญหาก็คือในกรณีที่รถเนี่ยมันมีความเร็วเยอะเนี่ยจะทำให้การเข้าโค้งสำหรับคนที่ยัง drift ไม่ค่อยเก่งหรือว่าเข้าโค้งไม่เก่งเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ แล้วก็ในส่วนนี้ผมตรงนี้แนะนำว่าให้เราพยายามขึ้นเนินบ่อยๆกับลงทางด้านของตัว Air Jump ได้ดีผมจะทำให้เราเนี่ยสามารถเร่งความเร็วของรถแล้วก็สามารถทำเวลาได้ดีตอนที่เราเนี่ยเข้าสู่การแข่งขันตอนจบได้นั่นเองนะ ในส่วนของทางทะเลทรายนี้ผมมันจะมีทางด้านของตัวทางให้เราวิ่งเนี่ยก็แนะนำว่าวิ่งไปตามทางเรื่อยๆผมพยายามวิ่งเข้าทางด้านของตัวทาง gate จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มความเร็วของตัวรถได้ง่ายในตอนช่วงเข้าโค้งสุดท้ายก่อนเข้าสู่เส้นชัยเนี่ยมันจะมีโค้งหักศอกผมถ้าเกิดว่าใครที่เข้า snap boost ได้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้กดเข้า snap boost มันจะเข้าง่ายกว่า และอย่างที่3ผมก็คือการสอบใบขับขี่ระดับโปรซึ่งคนเล่นส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างมีปัญหาว่าไม่ผ่าน ก็จะแนะนำเทคนิคในการเล่นผมในเทคนิคในช่วงแรกถ้าเกิดว่าใครที่สามารถกดทางด้านของตัว snap boost แล้วก็ทางด้าน double boost ได้เนี่ยก็จะผ่านด่านได้ค่อนข้างง่ายผมโดยเทคนิคในการเล่นเนื่องจากว่าด่านนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นโค้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นตรงยาวๆเลยใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราสามารถเก็บทางด้านของตัว double boost CWW ได้เนี่ยก็จะสามารถเข้าโค้งแล้วก็เร่ง speed timeline ได้จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสในการผ่านด่านได้ง่ายขึ้นเพราะว่าโค้งนี้มันยาวอยู่แล้วผมถ้าเกิดว่าการใช้งานรถเนี่ยเราเน้นไปที่รถกึ่ง drift หน่อยหรือว่าใครที่ drift หาจังหวะเป็นเนี่ยก็จะสามารถเข้า1โค้ง1 drift ได้แบบง่ายๆสบายๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ทุกๆครั้งที่เจอเส้นตรงก็อย่าลืมที่จะเข้าทางด้านของตัว drift และจังหวะที่เจอทางลัดครับผมอันนี้ผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชำนาญเนี่ยไม่ต้องเข้าทางลัดก็ได้นะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราเนี่ยเข้าทางลัดเนี่ยมันจะกลายเป็นยิ่งเสียเวลานั่นเองนะสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยเก่งในเรื่องของการ drift นั่นเอง เหมือนเดิมว่าผมก็วิ่งต่อมาเรื่อยๆผมจนกว่าจะถึงจุดที่เราเนี่ยสามารถเข้าง่ายๆในส่วนที่โค้งถ้าเกิดว่ามันหักศอกมากจนเกินไปเนี่ยก็ใช้ snap boost กดวิ่งออกมาก็ได้นะเราจะได้ไม่เสียเวลาในการโค้งมากจนเกินไป ในส่วนของทางลัดเหมือนเดิมถ้าเกิดไม่ชัวร์ไม่ต้องเข้าก็ได้ผมกด CWW เอาเพื่อให้เราเนี่ยเร่งเข้าทางลัดมันจะทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลามากกว่าเวลาที่เราเนี่ยกดผิดพลาด ทำอย่างนี้ไปเรื่อยผมเจอโค้งไหนที่รู้สึกว่ายาวเกินไปก็กด CWW ถ้าเกิดว่าโค้งไหนที่สั้นเกินไปเนี่ยก็กด snap เอาผมเป็นการประหยัดเวลาเพราะบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดติด boost บ่อยจนเกินไปผมบอกได้เลยว่ามันจะทำให้ตัวรถเนี่ยมันควบคุมได้ยากแล้วก็การทรงตัวเนี่ยค่อนข้างยาก เดี๋ยวเทคนิคอีกนิดนึงครับผม สำหรับเทคนิคในการเข้าโค้งต่างๆผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยทำการเก็บทางด้านของตัว boost ก่อนเข้าโค้งทุกครั้งนะเพราะว่าการที่เราเนี่ยจะทำ CWW ได้ง่ายๆเนี่ยเราควรที่จะมีทางด้านของตัวเทอร์โบเนี่ยอย่างน้อย1อันก่อน แต่สำหรับคนที่สงสัยว่าพวกการ drift อันนี้เนี่ยรายละเอียดเนี่ยควรจะทำยังไงดีแล้วก็เทคนิคในการกดเพราะบางคนเนี่ยก็ยังอาจจะกดไม่ถนัดใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวเสริมให้ผมสำหรับวิธีในการ step กดทางด้านของตัว boost mini boost double boost snap boost แล้วก็การ drift อื่นๆนะผมก็อาจจะต้องรออีกนิดนึงนะเพราะว่าคลิปพวกนี้เนี่ยรายละเอียดในการทำมันค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะเพราะว่าในเรื่องของการหาองค์ประกอบของ gameplay ทุกคนได้เข้าใจเนี่ยมันก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนั่นเองนะ เหมือนเดิมครับผมเราก็จะปล่อย gameplay ไปยาวสำหรับคนที่อยากจะดู step วิธีในการเข้าโค้งแบบง่ายๆในการที่จะผ่านด่านแบบ easy easy โดยไม่ต้องเข้าทางลัดเลย คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการสอนวิธีการเล่นในโหมดสอบใบขับขี่ อย่างที่บอกครับผมว่าการสอบใบขับขี่ระดับโปรเนี่ยไม่ยากเลยครับผม ขอเพียงแค่เราเนี่ยสามารถกดจังหวะในช่วงทางตรงได้เนี่ยตลอดเราเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าทางลัดเลยนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทริคที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับคนที่ยังเข้าทางลัดไม่ค่อยเก่งนั่นเองเนาะ เหมือนเดิมครับผมใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางใน Channel YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะครับผม เจอกันนะผมคลิปหน้า สวัสดีครับ <laughs>